อืมฉุนใหญ่
ใจเย็นเพื่อน
มันหลายครั้งแล้วมันหลายครั้งแล้ว
ใช่
ฝากไว้เลยนะไอ้โน้ตบางแคมึงแม่งเด็กเพิ่งเกิดเมื่อหน้าเงาะโรงเรียนเดี๋ยวกูก็เคลี้ยงแม่งด้วยแก้วมังกรเลยเนี่ย
แล้วกูก็วิ่งตามไปสับปะรดซ้ำมากเลย
มึงอะมึงอย่ามาคิดจะมาลองกองกับกูเลยวะ
ใช่ดูหนังหน้ามึงอะอนาคตก็ติดคุกติดตารางศาสตร์แหละ
แล้วเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะว่านิดว่าหน่อยเนี่ยทำให้น้อยนา
เอามันเลยเพื่อนเดี๋ยวเราเป็นฝ่ายสนับสนุนให้
อืม โอ้โหสายทวีมกรอบนะนัดมาเลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันรถก็ได้
ไม่ว่างเพื่อนวันเสาร์รถเราพาแม่ไปหาหมอเปลี่ยนเป็นวันพุทธาจีนได้ปะ
อ้าว เฮ้ยวันนั้นเราก็ไม่ว่างว่ะ
ทำไม
พาพ่อไปเชงเม้ง
โอ้ยนักเลงกตัญญู
มาไปทำหน้าที่กันเถอะเฮ้ยกูเนี่ยโคตรจะลำใหญ่มึงเลยว่ะเดี๋ยวกูจับมาตัดลิ้นจี่แล้วกูแทงได้กล้วยมากเลย
อย่าเอาสุกมากนะเพื่อนเดี๋ยวเละ
กูเปิ้ลเสื้อเหรอ
ใช่
มึงนี่นะมึงนี่นะมึงเนี่ยมึงเมื่อไหร่จะหยุดแดก <laughs> อย่ารับชอบเนี่ยมึงอร่อยนักหนาพูดแล้วแม่งหมันที่ผายเลยมึงเลิกได้แล้วนะมึงเลิกทำตัวแอปเปิลได้แล้วนะทำยังกับเป็นฝรั่งกิมจูแล้วก็แดะใส่แว่นเลมอนซะด้วยนะ
หมายถึงเลแบนใช่ไหมเพื่อน
ใช่
ไม่มีมีแต่รีแบน
โอ้โห มึงห่างๆเลยพวกเหี้ยเสียงเสริงก็แหบหมดแล้วเนี่ยอะตั้งแต่ตัวพระรามห้าเนี่ยมึงเป็นอย่างนี้ ทักทุกเทปเลยเนี่ย
รู้นะ
เฮ้ยมึงมีอาการดิเนี่ยมึงอึ๊บอึ๊บอึ๊บรู้แล้วไอ้ตัวนั้นรู้แล้ว
ไม่มีเรื่องกับมันละ
เฮ้ยดูก่อนเอาตรงไอ้มุกที่มึงเล่นเนี่ยกูไม่ได้อินทผลัมกับมึงเลยนะมึงมันแค่เด็กไม่รู้ภาษาลี่ว่ะ
มันก็แค่เด็กแว้นแหละวันๆก็เมลอนไปเรื่อย
โอ้ยไอ้มีไอ้ไอ้ชมพู่กับบลูเบอร์รี่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไอ้พวก
ชอบนอกเรื่องเนี่ยเนี่ย
นี่น็อตนี่นี่ไงถ้ามันต่อยโชว์หญิงในเฟซบุ๊กไงหมัดมือเบาอย่างกับมะม่วงเบา
จริง
ต่อยกูมาที่กูบล็อกโคลี่ได้หมดอะ
ใช่เพื่อนมันไม่มีฤทธิ์สองหรอกเพื่อนเดี๋ยวก็ต่อยให้ถั่วปากอ้าเลยแล้วพอแพ้นะเดี๋ยวก็มะม่วงหิมพานต์
เออ โอ้โหเหี้ยมึงหมดสวนแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดแล้ว
หมดแล้วไปธัญพืชก่อนไอ้เพื่อนได้ยินเสียงรถว่ะเหมือนมันส่งเด็กมาว่ะ
เฮ้ยจริงเปล่าวะ
จัดเลยเป้า
เฮ้ยเอาดิ
เอาไปดิไปไปไป
แม่งบุกมายันบ้านกูอืมมึงมึงอวยอะไรอะ
แล้วรวยเลยอ่ะ
เล็ดได้
แม่เล็ด
ของจริงนะมึง
แล้วกูของปลอมเหรอ
เก๋าด้วย
แล้วกูกระโปรงเหรอ
กูเจ๋งนะ
แล้วกูแดกเหรอ
บิ๊กแอคกูเบอร์หนึ่งนะ
แล้วกูเบอร์ตองเหรอ
นี่ไอ้นี่ถิ่นกูนะมึง
ถิ่นใครไม่สน
เอากูมาเอาลงเลยลงเลย
ไปเจอพี่ผม
ใครวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบุกเข้ามางี้มึงมึงอวยเลย
ถามอวยเลยอ่ะ
มึงเก๋าอ่ะ
อ้าวกูกระโพงเหรอ
กูตีนะ
แหมกูกวนอัวเหรอ กูต้องเล่นอะไรอ่ะ
กูมีปืนนะ
กูมีป้อมเหรอ
บอสมึงไหนบอสมึงไหนกูอยากเคลียร์บอสมากเลย
นี่เลย
โอ้ มึงเองเหรอเมื่อกี้ยังเป็นพวกกูอยู่เลย
เว้ย
มึงเจ๋งเหรอ
เดี๋ยวกูแทงเหรอ
เสียงเบาอ่ะนี่ตีนกูนะ
เคยถิ่นเหี้ยไม่สน
มึงไปเล่นแต่แรกเลย มึงมาทำอะไร มาทำอะไร
เดี๋ยวมาบอกว่าโควิดยังไม่หมดนะ
อ่า
ก็สเปรย์เนี่ยพกกันด้วยพกเป็นปัจจัยที่เจ็ดแปดเก้าแม่งไปเลยพาวอลโกแอลกอฮอล์สเปรย์นะใช้ดีเป็นแอลกอฮอล์ food grade พาวอลโกของหมออ้ำที่ชอบด่ารัฐบาล
พูดคุยอะไรอะ
มึงหวย
จะเอากูเปล่า
ได้หมด
ไอ้นี่ตีนกูนะ
แล้วไม่สน
มึงปะ
มึงกู
เอาเบ้าไอ้เย็ด
เอาดิไอ้แม่
กูเป็นของจริงนะ
กูของปลอมเหรอ
ไอ้ รุ่นไหนวะ
มึงรุ่นไหน
กูยิโกนะ
มึงยี่โกกูไม่สน
เอากูเปล่า
เอาดิ
มึงนี่ถิ่นกูนะ
ไอ้ทินกู ไม่สน
พาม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 